เดินทางขึ้นเหนือผ่านจังหวัดนครสวรรค์แวะพักกายพักใจในบรรยากาศสปอร์ตคาเฟ่ค่ะ ทานอาหารอร่อยๆนะคะเครื่องดื่มรสเด็ดได้ที่ร้านของพวกเราสองคนค่ะ ลิงก์ใน Google Map แปะอยู่ที่ description ด้านล่างเลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NBA Mania Channel วันนี้เราทั้งสองคน แอดมินตูและแอดมินเอจากเพจ NBA Mania ก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ
วันนี้มีการแข่งขันทั้งหมด เก้า คู่นะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เกมการแข่งขันในวันนี้นะ พวกเราทั้งสองคนเนี่ยต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่สมัครเข้ามาเป็น team member กับพวกเราครับ ตอนนี้พวกเราก็คือฤดูกาลที่สองนะครับ เป็นผู้เล่นปี สอง ครับ ก็ขอยินดีต้อนรับทุกคนครับ rookie ทุกคนที่เข้ามาร่วมกับพวกเรานะครับ ถ้าเกิดใครที่สนใจจะมาเป็น team member กับพวกเรา สนใจสมัครลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ
อือหือ
เรามาเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยครับ โอ เค ซี Thunder ครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของ Memphis Grizzlies ครับ
เกมนี้นะคะ ถือว่าเป็นเกมที่ สอง ที่ทั้งคู่เนี่ยได้มาเจอกันเกมแรกเป็น Memphis Grizzlies ที่คว้าชัยชนะไปได้
ครับ
แม้วันนี้ทาง โอ เค ซี เนี่ยจะได้ตัวเชกิลเจสเล็กซานเดอร์กลับมาลงทำการแข่งขัน แต่พวกเขาก็ขาดลูเกนดอสค่ะ เนื่องจากมีอาการเจ็บที่นิ้วเท้า รวมไปถึงอัลฮอร์ฟอร์ดที่ทางทีมเนี่ยให้พักไปก่อน เปิดเกมมาวันนี้ก็เป็น Memphis Grizzlies ที่ทำได้ดีกว่าในช่วงครึ่งแรกค่ะ
ครับ
ภายใต้การนำของจามอแรงไม่ว่าจะเป็นการข้ามเข้าไปยัดค่ะ การทำแต้มระยะกลาง การยิง สาม คะแนนรวมไปถึงการสร้าง play ให้กับเพื่อนดีลอนบรูควันนี้ก็ช่วยทำแต้มได้ดีแต่ที่สำคัญเนี่ยพวกเขาได้เกมที่ดีอย่างต่อเนื่องของโจนาส
ครับ
วรันชูนัสช่วยเก็บแต้มใต้แป้นแล้วก็ช่วย rebound ในขณะที่ โอ เค ซี Thunder ค่ะสำหรับเกมวันนี้แน่นอนนะคะ พวกเขาได้เกมที่ยอดเยี่ยมของ เอส จี เอ ไม่ว่าจะเป็นการทำแต้มระยะกลางการยิง สาม คะแนนค่ะ หรือการเอาฟาวเก็บแต้มจากจุดโทษ
อืม
เขาทำได้ดีจริง ๆ ฤดูกาลนี้ถือว่าเป็นฤดูกาลที่ดีสำหรับเขาแต่ที่น่าสนใจก็คือ
ใช่
rookie draft อันดับที่ สิบเจ็ด ค่ะอเล็กเชสเฟอร์กูเชฟสกี้วันนี้ยิง สาม คะแนนแบบเข้ามือมากๆยิง
อืม
สาม คะแนนลงไปถึง ห้า ลูก รวมไปถึงตัวสำรองนะคะ วันนี้ก็ทำได้ดีในช่วงกลาง quarter ที่ สี่ เนี่ยนะคะ โอ เค ซี เนี่ย run ขึ้นมาจนสามารถกลับขึ้นมานำได้อย่างไม่น่าเชื่อ แล้วก็นำม้วนเดียวจบจนสามารถคว้าชัยชนะไปได้อย่างเหลือเชื่อเลยจริงๆนะคะ
จริงครับ
และผลงานของผู้เล่นในทีมวันนี้สำหรับ Memphis Grizzlies ค่ะ ได้จามอแรน ยี่สิบสอง แต้ม เจ็ด assist field goal สี่สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์โจนาส วรันชูนัส สิบหก แต้ม สิบสี่ rebound เป็น double double ค่ะสำหรับ โอ เค ซี Thunder ได้เชกิลเจสอเล็กซานเดอร์ สามสิบ แต้ม สี่ rebound ห้า assist ยิง สาม คะแนน หกสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์โอ้โห วันนี้เข้ามือมากๆอเล็กซิสโฟกุเชฟสกี้ ยี่สิบสาม แต้ม สิบ rebound field goal ห้าสิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์จบเกม โอ เค ซี Thunder เอาชนะ Memphis Grizzlies ไปได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ต่อ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง
ไม่ได้พูดถึง โอ เค ซี Thunder ค่อนข้างนานครับ วันนี้มาพูดถึง โอ เค ซี กันสักหน่อย สำหรับ Alexis Pokusevski เนี่ยนะวันนี้เนี่ยโหฝึกซ้อมชื่อนี้นานมากๆแอดมินตูเนี่ยพูดแล้วพูดอีก
จริงค่ะ
พูดถูกหรือเปล่า
อเล็กซิส
มันพูดยากจริงๆนะครับ ชื่อของเขาเนี่ยเขาคือ draft อันดับที่ สิบเจ็ด นะครับ อายุ สิบเก้า ปี สูง เจ็ด ฟุต ชาวเซอร์เบีย โอ้โห เข้ามาเนี่ย ทรงเนี่ยนะถ้าเกิดพัฒนาต่อไปเรื่อยๆเนี่ยเขาจะคล้ายๆกับคริสแตปปอซิงกิสก็เป็นได้นะครับเพราะว่าสูง
อือฮึ ค่ะ
เจ็ด ฟุตแต่ยิง สาม คะแนนได้ค่อนข้างดีแบบนี้เนี่ยมันหาได้ค่อนข้างยากเขาอายุ สิบเก้า ปียังสามารถพัฒนาร่างกายได้ครับตอนนี้ค่อนข้างบางไปหน่อยแต่อยู่ต่อไปไม่นานครับเชื่อได้เลยว่าจะต้องมีกล้ามเนื้อมัดขึ้นมาเนี่ยเห็นชัดเจนมากกว่านี้ช่วงแรกๆเนี่ยทางทีมเนี่ยให้เขาไปอยู่ใน
อืม
G League ก่อนนะครับพัฒนาทักษะในการเล่นพัฒนาร่างกายต่างๆเนี่ยแล้วก็ดึงตัวกลับเข้ามาเล่นใน เอ็น บี เอ การทำแต้มวันนี้ ยี่สิบสาม แต้มของเขาถือว่าเป็นแต้มที่สูงที่สุดในชีวิตการเล่น
อือฮึ
เอ็น บี เอ ครับแต่เขาเพิ่ง สิบเก้า ปี ยังมีเวลาทำแต้มมากที่สุดในชีวิตอีกยาวนานเลยครับและเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าตั้งแต่ที่ทีมก่อตั้งมาในนาม Seattle Supersonics เนี่ยก่อนจะย้ายมาเป็น โอ เค ซี Thunder เนี่ยเขาคือผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดนะครับที่สามารถทำระดับ Double Double ได้
อืม
ก่อนหน้านี้คือเควินดูแรนต์ครับ ตอนนี้เนี่ยอเล็กซิสเพอร์คูเชฟสกี้เนี่ยแซงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อย่าให้พูดชื่อบ่อยครับ เพราะว่าชื่อมันพูดยากจริงๆ ปัจจุบันเขาอายุ สิบเก้าปี เจ็ดสิบแปด
อะฮะ
วันครับ แซงเควินดูแรนต์เป็นที่เรียบร้อย และเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าเขาคือคนแรกนะครับในประวัติศาสตร์ของ เอ็น บี เอ ครับที่สามารถทำระดับอย่างน้อยนะครับ ยี่สิบ แต้ม สิบ rebound กับการยิง
อืม
สาม คะแนนลงอย่างน้อย ห้า ลูกแบบนี้ครับไม่เคยมีมาก่อนนะครับไม่น่าเชื่อจริงๆ ว่าจะอยู่กับ โอ เค ซี ในตอนนี้หันไปมองผู้นำของทีมที่ชื่อว่าเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์หรือว่า
อือฮึ
เอส จี เอ อย่างที่แอดมินตูนเรียกเนี่ยนะครับเป็นชื่อย่อครับในฤดูกาลนี้เขาก็มีผลงานที่ประทับใจน่าประทับใจมากๆนะครับเขามีค่าเฉลี่ยระดับอย่างน้อย
ค่ะ
ยี่สิบ แต้ม ห้า rebound ห้า แอสซิสต์ด้วยการยิง field goal ระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์การยิง สาม คะแนนระดับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์การยิงลูกโทษระดับ
อือฮึ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ในฤดูกาลนี้เนี่ยมีเพียงอีก สาม คนเท่านั้นนะครับไม่นับ เอส จี เอ เนี่ย
ค่ะ
อีก สาม คนที่ว่าคือนิโคลาโยคิชแล้วก็เควินดูแรนต์แล้วก็แซคลาวีนครับนอกนี้ไม่มีอีกแล้ว
อะฮะ
นี่คือความยอดเยี่ยมของ เอส จี เอ ในฤดูกาลนี้ครับและเพื่อนๆดูผลงานของ โอ เค ซี Thunder ในตอนนี้ครับทีมที่อยู่ในกระบวนการสร้างทีมแบบเต็มตัวนะครับทีมของพวกเขาเนี่ยเทรดซูเปอร์สตาร์เต็มไปหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นรัสเซลเวสต์บรูคไม่ว่าจะเป็นอย่างพอลจอร์จเนี่ยก็ไปหมดแล้วนะครับหรือแม้กระทั่งเอาคริสพอลเข้ามาตอนนี้ก็คริสพอลก็ไปแล้วแลกเอาสิทธิ์
อะฮะ อืม
draft เข้ามาเต็มเลย
ค่ะ
ผลงานของเขาเป็นยังไงครับตอนนี้ผลงานเนี่ยชนะระดับแรปเตอร์ระดับแบบชิคาโกบูลเนี่ยน้องๆเลยนะครับตอนนี้เนี่ยหรือหรือแม้กระทั่งจะดีกว่า
อืมจริงค่ะ อืม
Sacramento Kings ดีกว่า Washington Wizards ที่มีสตาร์เต็มทีมเลยทีม Washington Wizards มีทั้ง Bradley Beal มีทั้ง Russell Westbrook
ค่ะ
ผลงานยังสู้ โอ เค ซี Thunder ไม่ได้
นั่นน่ะสิ
และเพื่อนๆดูสิทธิ์ draft ของพวกเขาครับเขาสะสมสิทธิ์ draft อย่างที่แอดมินตูนพูดอะ
เยอะมากเลยนะคะ
เมื่อวานในห้องข่าวเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์ draft รอบแรกสิทธิ์ draft รอบ
เออ
สอง สิทธิ์การสลับการ draft ต่างๆเนี่ยกว่า สาม โหลครับฟังไม่ผิดนะครับกว่า สาม โหลคือเยอะมากๆนะครับนี่คือความยอดเยี่ยมของทีมบริหารของพวกเขาครับในอนาคตเนี่ยกลับมาพังงาดได้แน่นอนไม่ยากเลยครับอาวุธเขาเต็มมือเลย
อืม
จะใช้สิทธิ์ draft ในการเลือกผู้เล่นหรือจะเอาสิทธิ์
ค่ะ
draft ที่ว่าเนี่ยไปเทรดแลกเอาผู้เล่นดีๆผู้เล่นที่มีประสบการณ์เข้ามาสบายๆเลยนะครับเพื่อนๆมาติดตามชมกันต่อครับและสำหรับเกมหน้าครับพวกเขาจะเดินทางไปเยือนชิคาโกบูลส์ครับในเช้าวันพุธ
อืม อือฮึ
เจ็ดโมงครับเมมฟิสกริซลี่นะครับในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งใน
อืม
สอง ทีมนะครับอีกทีมหนึ่งคือซานแอนโทนิโอสเปอร์ครับพวกเขาจะเจอตารางการแข่งขันที่ค่อนข้างหนักหน่วงที่สุดครับนั่นคือ
ค่ะ
สี่สิบ เกมนะครับและมีการแข่งขันแบบ
อือฮึ
สอง วันติดเนี่ยทั้งหมด สิบเอ็ด ครั้ง เพราะว่าทีมของพวกเขาเนี่ยนะครับเจอปัญหาโควิด
ค่ะ
สิบเก้า โปรโตคอลครับผู้เล่นเนี่ยจะต้องเข้าไปอยู่ในการเฝ้าระวังบางคนก็ติดเชื้อบ้าง
อะฮะ
มีผู้เล่นไม่ถึง แปด คนเกณฑ์ขั้นต่ำของ เอ็น บี เอ ในการทำการแข่งขันครับทั้ง สอง ทีมเลยดังนั้นในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังเนี่ยก็ต้องชดใช้ในช่วงครึ่งฤดูกาลแรกครับเราต้องมาติดตามชมกันครับเพราะว่ามันโหดร้ายมากๆนะครับการแข่งแบบ
อืม
สอง วันติด สิบเอ็ด ครั้งและแน่นอนครับเกมวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นหนึ่งใน สิบเอ็ด ครั้งเนี่ยครับที่พวกเขาต้องเล่นแบบ สอง วันติดและแถมเจอกับทีมอันดับ สอง ของฝั่งตะวันตกด้วยอย่างฟีนิกซ์ซันส์โอ้โหร้อนแรงจริงๆครับร้อนแรงสมชื่อเลยพรุ่งนี้นะครับ
เหนื่อยแทนเลยค่ะ
เก้าโมงเช้ารอชมกันครับเราไปต่อที่คู่ทีเด็ดของวันนะครับนั่นก็คือ
ค่ะ
Golden State Warriors เปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมอันดับหนึ่งของลีกในตอนนี้ครับ Utah Jazz
เกมวันนี้ถือว่าเป็นเกมในวันเกิดของสเตฟาน curry ครบรอบ สามสิบสาม ปีเต็ม เขามาในรองเท้า Curry Flow แปด ที่ลูกทั้ง สาม ของพวกเขาเนี่ยช่วยกันออกแบบ
ใช่ครับ
สีสันนี่สวยงามแล้วก็สดใสมากๆ ถือว่าเป็นการเซอร์ไพรส์แล้วก็เป็นของขวัญวันเกิดให้กับคุณพ่อ น่ารักแล้วก็อบอุ่นจริงๆนะคะ
ถูกต้อง
และเปิดเกมมาวันนี้เขาก็ไม่ทำให้แฟนๆ และก็ทีมผิดหวังในช่วง quarter แรกเนี่ยอย่างฮอตเลยค่ะ กดไปคนเดียวถึง
อืม
สิบสี่ แต้ม พาทีม Golden State Warriors ขึ้นนำแต่หัววันสร้างความยากลำบากให้กับ Utah Jazz ตั้งแต่เปิดเกม ในเกมที่แล้วค่ะที่เขาเจอกับ แอล เอ Clippers เขามีการยิง สามคะแนนที่แย่มาก แต่ในเกมนี้จัด สาม คะแนนไปถึง หก ลูก
อืม
และไม่ใช่แค่ Stephen Curry ที่มีผลงานที่ดี ไม่ว่าจะเป็นเดมอนกรีนค่ะ ที่ยังเป็นน้ำมันหล่อลื่นชั้นดีให้แก่ทีม วันนี้จัด triple double ด้วยนะคะ ทั้งการทำแต้มการ rebound และการสร้าง play ให้กับเพื่อนเขาถือเป็นกุญแจสำคัญให้กับทีมแอนดรูว์วิกกินส์ในวันนี้ค่ะก็มีผลงานที่ยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นการข้ามการยิงระยะกลาง หรือการยิง สาม คะแนนแทบจะไม่พลาดเลย และแน่นอนว่า utah Jazz ก็ไม่ยอมง่ายๆนำโดย
ไม่ยอมครับ
Big Four ของเขาโดโนแวนมิเชล ไมค์คอลลี่ จอร์แดนคลาร์กสันค่ะ และที่สำคัญเนี่ยรูดี้โกแบร์ในวันนี้เก็บแต้มใต้แป้น rebound เป็นบ้าคลั่งเลยนะคะ โอ้โห rebound มากที่สุดในชีวิตการเล่นของตัวเขาเอง แต่ก็ต้องยอมรับจริงๆ ไม่ว่าจะมาดีแค่ไหน Golden State Warriors วันนี้มีเกมที่ดีตั้งแต่ตัวจริงยันกระทั่งทัพสำรอง ไม่ว่าจะเป็นเจมส์ไวส์แมน จอร์แดนพูลวันนี้ก็สามารถทำหน้าที่แล้วก็บทบาทของตัวเองได้เป็นอย่างดี
อืม
Golden State Warriors สามารถขึ้นมานำในช่วงกลาง quarter แรก และก็ไม่ยอมเสียการนำเลยค่ะ จนสามารถคว้าชัยชนะไปได้อย่างประทับใจ เกมวันนี้นี่ประทับใจจริงๆนะคะ และผลงานของผู้เล่นในทีม Utah Jazz ได้รูดี้โกแบร์ ยี่สิบสี่ แต้ม ยี่สิบแปด rebound สุดยอดมากๆนะคะ field goal แปดสิบเปอร์เซ็นต์กดวงในล้วนๆโดโนแวนมิเชล ยี่สิบสี่ แต้ม สี่ assist field goal สามสิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์วันนี้ไม่ค่อยดีเลยค่ะ field goal Golden State Warriors ได้สเตฟาน curry สามสิบสอง แต้ม ห้า rebound เก้า assist field goal ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในส่วนของ สาม คะแนนวันนี้กดไป หกสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์เดรมอนกรีน สิบเอ็ด แต้ม สิบสอง rebound สิบสอง assist triple double ค่ะวันนี้แอนดรูว์วิกกินส์ ยี่สิบแปด แต้ม สาม rebound ยิงอย่างเทพ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ทั้ง สอง และก็ สาม คะแนน
สำหรับ utah Jazz ในเกมวันนี้ครับการพ่ายแพ้ระดับ
อื
สิบสอง แต้มของเขาเนี่ยถือว่าเป็นการพ่ายแพ้แบบ สอง หลักนะครับครั้งแรกของฤดูกาลและถือว่าเป็นทีมสุดท้ายในลีกของฤดูกาลนี้ครับทีมของเขาค่อนข้างเหนียวมากๆครับในฤดูกาลนี้แต่ในช่วงหลังเนี่ยค่อนข้างแผ่วช่วง
อืมใช่ค่ะ
สิบ เกมหลังสุดเนี่ยชนะ ห้า แพ้ ห้า นะครับแม้ว่าตอนนี้เนี่ยกำลังพยายามคืนฟอร์มนะครับคืนฟอร์มในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ช่วงต้นมีนาคมเนี่ยครับที่พวกเขาชนะแบบรัวๆเลยแต่ก็ยังทำไม่ได้ครับผลงานวันนี้ต้องชื่นชมอย่างยิ่งครับนั่นคือรูดี้โกแบร์ครับเขาคือ
อืม ค่ะ
เอ็ม วี พี ของ Utah Jazz แม้ว่าจะแพ้ก็ตามการทำระดับ ยี่สิบแปด rebound เนี่ย
โอ้โห
โอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงจริงๆนะครับ
คือใช้ชีวิตใต้แป้นอยู่ตลอดเลยใช่ไหมคะ
ถ้าเกิดเพื่อนๆดูเกมเนี่ยจะเห็นเลยว่าพอเขาไปยืนปักอยู่ใต้แป้นอยู่ในโซน สาม วินาทีเนี่ยโอ้โหตัวใหญ่อยู่คนเดียวเห็นชัดเจนมากๆ นี่คือความสูงใหญ่ร่างกายของรูดี้โกแบร์จริงๆครับเขายังคงทำหน้าที่การเล่นเกมรับได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับวันนี้กดไปอีก
อือฮึ
สี่ บล็อก การ rebound ยี่สิบแปด
อือฮึ
ครั้งในวันนี้เนี่ยถือว่ามากที่สุดในชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ ของตัวเขาเองครับและก็มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของทีม utah jazz แล้วครับไม่เคยมีใครทำถึงระดับ ยี่สิบแปด rebound มาก่อน และมากไปกว่านั้นเขายังคงรักษาการเล่นเกมรับที่ยอดเยี่ยมนะครับวันนี้บล็อกไปอีก
อือฮึ
สี่ ครั้งยังถือว่าเป็นอีกหนึ่งในตัวเต็งนะครับในการคว้ารางวัลผู้เล่นเกมรับยอดเยี่ยมแห่งปีครับแต่วันนี้ไม่ไหวจริงๆครับเจอความร้อนแรงของ
ค่ะ อืม
Golden State Warriors ทั้งทีมจริงๆ ค่อยไปแก้ตัวกันใหม่ในเกมหน้าสำหรับเกมถัดไปก็ไม่ง่ายนะครับเจอ
อือฮึ
Boston Celtics เช้าวันพุธนะครับหกโมงครึ่งนี่ก็สนุกนะฮะ
อือฮึอือฮึ
ในส่วนของ Golden State Warriors ครับในเกมวันนี้ถือว่าเป็นเกมที่ดีมากๆอีกเกมหนึ่งนะครับของพวกเขาในฤดูกาลนี้ครับในภาพรวมทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวจริง
ค่ะ
ตัวสำรองตัวบทบาทไหนก็ตามเนี่ยวันนี้ทำได้ดีจริงๆ อาจจะยกเว้นเคลลี่อูเบรจูเนียร์สักหน่อยนะครับรวมไปถึงกับเควอนรูนี่อีกคนหนึ่งที่เหลือเนี่ยดีจริงๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสเตฟเฟนเคอรีครับในเกมวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเกมที่
อือฮึ
หก นะครับในการที่เขาลงสนามทำการแข่งขันในวันเกิดของตัวเขาเอง ครั้งสุดท้ายที่เกิดขึ้นคือปีสองพันสิบเจ็ด
ค่ะ
ช่วง ห้า เกมก่อนหน้านี้ในช่วงวันเกิดของเขาเนี่ยเขามีค่าเฉลี่ยระดับ ยี่สิบห้าจุดสี่แต้มนะครับกับการยิง
อืม
สาม คะแนนระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ยิง ห้าสิบ ครั้งลงไปถึง ยี่สิบห้า ครั้ง วันนี้กดไปอีก สามสิบสอง แต้ม ยิง สาม คะแนนระดับหกสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
อือฮึ
ไม่ธรรมดาจริงๆ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆนึกถึงภาพรวมในการเล่นของสเตฟเฟน
ค่ะ
curry นะครับ ในเกมวันคริสต์มาสแบบนี้เนี่ย ผลงานของเขาไม่ดีเลยนะครับ แต่ utah jazz มาเจอเกมในวันเกิดแบบนี้ครับ เกมวันเกิดเนี่ยสถิติดีจริงๆ
อา <chuckles> ค่ะ
วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งครับในเกมวันเกิดของเขาที่มีผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆ
อือฮึ
ยังไงก็ขอ Happy Birthday กับสเตฟเฟน
ค่ะ
curry ด้วยนะครับ และสำหรับเดรมอนกรีนในวันนี้ครับเป็นการทำ triple double ครั้งที่สองนะครับของตัวเขาเองในฤดูกาลนี้ครับและถือว่าเป็นครั้งที่
อือฮึ
ยี่สิบหก นะครับในชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าตลอด ยี่สิบหก ครั้งเนี่ยถ้าเกิดเขาทำ
ค่ะ
triple double ได้เนี่ยทีมชนะ ยี่สิบห้า แพ้แค่ หนึ่ง เท่านั้น
อือฮึ
ถือว่าเป็น เก้าสิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่ามีผลมากที่สุดเลยนะครับในบรรดาผู้เล่นนักกีฬาที่สามารถทำ triple double ได้ถึง สิบ ครั้งขึ้นไปแบบนี้ เขาถือว่าเป็นนักกีฬาอีกหนึ่งคนนะครับของ
อือฮึ
Golden State Warriors ไม่ใช่แค่ Stephen Curry ไม่ใช่แค่เคลย์ทอมสันที่มีผลแพ้ชนะกับทีมจริงๆครับมีมากขนาดนี้เลยนะครับ เก้าสิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าเกิดทำ
ค่ะ
triple double เมื่อไหร่เนี่ยถือว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชนะแน่นอนอะไรแบบนี้ครับวันนี้พิเศษนิดนึงครับนั่นก็คือเคลย์ทอมสันครับเขาได้มีการพูดคุยกับบรรดาสื่อเป็นครั้งแรกอย่างเป็นทางการนะครับวันนี้พูดกว่า
อือฮึ
ยี่สิบ นาทีเลยนะครับเขาพูดถึงในช่วงปีที่ผ่านมาครับเขาบอกว่ามันเป็นปีที่ย่ำแย่ที่สุดของเขาปีหนึ่งเลยในชีวิต
ค่ะ อืม
และไม่ใช่แค่ของเขาคนเดียวเขารู้ว่าเป็นของคนทั้งโลกจริงๆครับเพราะว่าโอ้โหทั้งโลกนี้ต้องเผชิญกับเรื่องโควิด
ค่ะ
สิบเก้า จริงๆเขาบอกว่านอกจากอาการบาดเจ็บที่เขาไม่สามารถทำการแข่งขันได้เป็นฤดูกาลที่สองติดต่อกันแล้วเนี่ยเขายังเสียคนในครอบครัวและเขายังไม่มีโอกาสพูดคุยกับโคบี้ไบรอันเลยครับก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเขาบอกว่าเขาคิดถึงโคบี้ไบรอันแทบทุกวันเลยจริงๆเท่านั้นยังไม่พอในช่วงที่เขากำลังพักฟื้นอยู่เนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
เขาพยายามติดต่อไปหาแกรนท์ฮิลครับแกรนท์ฮิลนี่คือตำนานคนหนึ่งของ เอ็น บี เอครับระดับ
อือฮึ
Hall of Fame แกรนท์ฮิลนี่เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่เจอปัญหาอาการบาดเจ็บเล่นงานครับทำให้ผลงานในการเล่นต่างๆของเขาเนี่ยมันตกลงแต่เคลย์ทอมสันนี่ก็ได้ไปพูดคุยกับแกรนท์ฮิลตลอดเลยครับว่าเวลาเจออาการบาดเจ็บแบบนี้เนี่ยเขารับมือยังไงเขาเผชิญเขาเผชิญกับอาการบาดเจ็บต่างๆยังไง
อืมค่ะ
มีการซ้อมแบบไหนที่จะได้กลับมา เท่านั้นยังไม่พอเขายังได้แรงบันดาลใจนะครับจากโดมินิกวิลกินนี่ก็ระดับตำนานเหมือนกัน
อือฮึ
Hall of Fame เช่นเดียวกัน
อือฮึ
และที่สำคัญเขามีอาการบาดเจ็บที่เอ็นร้อยหวายเหมือนกับเคลย์ทอมสันในตอนนี้ครับแต่โดมินิกวิลกินเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนนะครับ
ค่ะ อือฮึ
ที่ย้อนกลับไปแล้วเนี่ยพอกลับมาจากการบาดเจ็บเอ็นร้อยหวายเนี่ยเขามีผลงานที่ดีครับในตอนนั้นเนี่ยวิทยาศาสตร์การกีฬาวิทยาศาสตร์การแพทย์ต่างๆเนี่ยเทียบกันในปัจจุบันไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ยถือว่าเคลย์ทอมสันเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจชั้นยอดเลยครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งตัวเขาก็บอกนะครับว่าเขาหวังว่าครับเขาหวังว่าในฤดูกาลหน้าเนี่ยเขากลับมาปุ๊บเนี่ยผลงานของเขาเนี่ยจะต้องเข้าไปอยู่ในระดับ
อืม
All เอ็น บี เอ ให้ได้ ถ้าต่ำกว่านั้นนี่เขาถือว่าเขาผิดหวัง ตอนนี้เขาถอดบูทออกแล้วนะบูทที่รองรับน้ำหนักบูทที่รองรับการกระแทกเวลาจะเดินเวลาจะทำอะไรก็ตามตอนนี้เอาออกได้แล้วแพทย์ให้อนุญาตเอาออกแล้วเขากำลังพัฒนาความแข็งแกร่งของบริเวณน่องนะครับรวมไปถึงความสมดุลของร่างกายในในการเล่นต่างๆ
อือฮึ อือฮึ
เพราะว่าเพื่อนๆลองนึกนะครับบางคนเนี่ยบาดเจ็บไปแล้วใส่รองเท้าบูทตลอดเวลาเลยร่างกายเวลาเล่นจริงมันอาจจะแบบผิดปกตินิดนึงครับเขาต้องมาปรับใหม่หมดเลยนี่คือกระบวนการในการพักฟื้นของ
ค่ะอืม
เอ็น บี เอ และสุดท้ายก่อนที่จะจากไปครับเขาก็บอกว่าเขายังไม่แน่ใจนะครับแต่เขาก็คาดหวังเขาอยากจะเริ่มทำการแข่งขันตั้งแต่เกมแรกของฤดูกาลใหม่เลยเอาไว้ไปใกล้ๆถึงตอนนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาดูติดตามรายงานอีกทีนึงครับว่าสภาพร่างกายของเคลย์ทอมสันเนี่ยจะพร้อมหรือเปล่า
อือฮึ พวกเราก็คิดถึงเคลย์แล้วนะคะอยากจะเห็นเขาลงสนามเต็มที่แล้วค่ะ
ใช่ครับ เชื่อว่าคันแน่นอนครับอยากจะลงมายิงแน่นอนตอนนี้เห็นสเตฟเฟน
<laughs> ค่ะ
curry ยิงอยู่คนเดียวเลย
อืม
และสำหรับเกมหน้าครับพวกเขาก็ต้องเหนื่อยอีกแล้วครับเป็นการแข่งขันแบบสองวันติดเจอกับ
ค่ะ
แอล เอ Lakers ครับ เก้าโมงครึ่งพรุ่งนี้นะครับห้ามพลาดเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันครับเรามาปิดท้ายกับเกมถ่ายทอดสดทั่วประเทศของบ้านเขานะครับผ่าน
ค่ะ
อี เอส พี เอ็น แอล เอ Clippers เดินทางไปเยือน New Orleans Pelicans ครับ
ในเกมวันนี้ แอล เอ Clippers มีเพียงแค่ Patrick Beverley คนเดียวเท่านั้นที่ไม่สามารถลงทำการแข่งขันได้เนื่องจากมีอาการเจ็บเข่าคนอื่นๆเนี่ยพร้อม
ใช่ครับ
แต่พอเปิดเกมมาไม่นานค่ะ ช่วงกลาง quarter แรกเซอร์ชิบาก้าก็มีอาการเจ็บหลังไม่สามารถลงทำการแข่งขันต่อไปได้ แต่ก็ไม่แน่ใจนะคะ ถ้าวันนี้เซอร์ชิบาก้าสามารถลงทำการแข่งขันต่อไปได้จะสามารถต้านทาน New Orleans Pelicans ที่ร้อนแรงมากๆนำโดย All-Star zion ค่ะวันนี้ zion เนี่ยโจมตีวงในขยี้ห่วงของ แอล เอ Clippers เป็นว่าเล่นไร้ความสามารถในการต้านทานจริงๆซับน้ำตานิดนึงค่ะแอมิเน่และก็ไม่ใช่แค่ All-Star zion ค่ะ อดีต All-Star อย่างแบรนดอนอินแกรมวันนี้ก็มีเกมที่ดี ไม่ว่าจะเป็นการข้ามเข้าไปทำแต้มการยิงระยะกลางการยิง สาม คะแนนวันนี้ทำได้ดีจริงๆ และมากไปกว่านั้นลอนโซบอลวันนี้เนี่ยมีเกมที่ดีการยิง สาม คะแนนของเขาได้พัฒนาขึ้นมากๆวันนี้สามารถยิง
ถูกต้องครับ
สาม คะแนนลงไปถึง ห้า ลูก เหมือนเป็นการบอกกับแฟนๆ อย่างพวกเราทางอ้อมเลยค่ะว่าไม่ใช่แค่น้องชายและที่สามารถยิง สาม คะแนนได้ ในส่วนของ แอล เอ Clippers วันนี้ก็ไม่ไหวจริงๆ พอขาดเซอร์ชิบาก้าก็ไม่มีใครมาคอยประทะวงในกับ zion พาวายกับพอจอร์จเนี่ยก็ทำเต็มที่แล้วจริงๆ
อืม
รวมไปถึงผู้เล่นคนอื่นของทีม แต่เกมวันนี้ค่ะ โดนนำตั้งแต่เปิดเกมไปจนกระทั่งปิดเกม New Orleans Pelicans คว้าชัยชนะไปได้ง่ายดายเกินคาดของแฟนๆมากๆ
จริง
และผลงานของผู้เล่นในทีมวันนี้ แอล เอ Clippers ได้คาวายเลเนอร์ด ยี่สิบสาม แต้ม ห้า rebound สอง assist สอง steal field goal หกสิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ เรจจี้แจ็กสัน สิบแปด แต้ม สอง assist field goal ห้าสิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ยิง สาม คะแนนลงไป สี่ ลูก New Orleans Pelicans ได้ zion ค่ะ กดไป ยี่สิบเจ็ด แต้ม ห้า assist field goal แปด สิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์โอ้โห กินวงในนิ่ม ๆ เลยค่ะวันนี้ แบรนดอน อินแกรม ยี่สิบสาม แต้ม สี่ rebound ห้า assist field goal ห้าสิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์จบเกม New Orleans Pelicans ต้อน แอล เอ Clippers ยับเลยค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ต่อ หนึ่งร้อยสิบห้า
New Orleans Pelicans ในเกมวันนี้นะต้องยกย่องจริงๆครับ โดยเฉพาะการเล่นเกมวงในคำว่าเกมวงในหมายถึงว่าแต้มที่เขาทำอยู่ในโซนเส้น
ค่ะ
สาม วินาทีนะพื้นที่ สาม วินาทีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการ layup การยัดห่วงการทอย floater ต่างๆ ถ้าเกิดอยู่ในโซนนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นแต้มวงในล้วนๆ วันนี้กดไป เจ็ดสิบสอง แต้มทำให้ช่วง สอง เกมล่าสุดที่พวกเขาทำได้นะอย่างน้อยนะครับ
อือฮึ
หกสิบหก แต้มจากวงในเรียกว่าเน้นจริงๆครับเฉพาะ zion วิลเลียมสันคนเดียวนี่ก็ ยี่สิบ กว่าแต้มเข้าไปแล้วครับ
อืม
สบายๆพอพูดถึง zion วิลเลียมสันครับวันนี้เขากดไป
อือฮึ
ยี่สิบเจ็ด แต้มกับการยิง field goal ระดับ แปดสิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ครับซึ่งการทำระดับอย่างน้อย
อือฮึ
ยี่สิบห้า แต้มกับการยิง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ field goal แบบนี้เนี่ยเป็นครั้งที่ ห้า นะครับในชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ ของตัวเขาเอง ยังมีเวลาอีกยาวไกลมากๆเลยครับและด้วยการทำระดับแบบนี้เนี่ยครับทำให้เขากลายเป็นผู้เล่นคนที่ สาม นะครับในประวัติศาสตร์ของ
ค่ะ
เอ็น บี เอ ครับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ครับต่อจากชาลส์บาร์คลีย์นะครับแล้วก็อาร์เมเรสตาเดอร์ไมครับที่สามารถทำระดับอย่างน้อย ยี่สิบห้า แต้มกับการยิง field goal ระดับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แบบนี้ครับไม่ธรรมดาจริงๆ
อืม
ตอนนี้นี่คือใครก็เอาไม่อยู่แล้วจริงๆวงในเนี่ยทรงพลังมากๆครับอีกคนที่มีผลงานน่าชื่นชมประทับใจอย่างที่แอดมินตูนพูดนี่นะครับนั่นคือลอนโซบอลครับวันนี้เขายิง
ค่ะ ใช่ค่ะ อือฮึ
สาม คะแนนลงไป ห้า ลูกนะครับในฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่ สี่ ของตัวเขานะครับในการเล่น เอ็น บี เอ เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่า สอง ฤดูกาลแรกเนี่ยนะครับเขาทำรวมกันนะครับในเกมที่ยิง
อือฮึ
สาม คะแนนลงอย่างน้อย ห้า ลูกแบบนี้เนี่ยทำได้แค่ สี่ ครั้งเท่านั้นนะครับ
อือฮึ
ในช่วง สอง ฤดูกาลแรกช่วงฤดูกาลที่ผ่านมาทำได้ ห้า ครั้ง แต่ในฤดูกาลนี้เพิ่งผ่านเข้าสู่ช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลเท่านั้นนะครับรวมเกมวันนี้ด้วยเนี่ยเขาสามารถทำได้แล้ว
อืม
หก เกม หก ครั้งแล้วที่ทำได้นี่แสดงให้เห็นถึงความพัฒนาของตัวเขาอย่างยิ่งเลยครับและโดยเฉพาะการยิง
ค่ะ
สาม คะแนนนะครับเปอร์เซ็นต์เนี่ยมากที่สุดในชีวิตการเล่นของตัวเองด้วยในฤดูกาลนี้คือ สามสิบแปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ไม่ธรรมดานะครับเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยทีมพลังหนุ่มอย่าง New Orleans Pelicans เนี่ยอยู่ในทิศทางที่ดีมากๆนะครับวันนี้เนี่ยเขายิง
ใช่
field goal ในภาพรวมทั้งทีมนะครับ หกสิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ในช่วง ห้า ฤดูกาลหลังสุดเนี่ยครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่ สาม เท่านั้นนะครับที่พวกเขาสามารถทำ field goal ระดับ หกสิบเปอร์เซ็นต์แบบนี้ได้ ทีมตรงข้ามเนี่ยลำบากเลยถ้าเกิดทีมเนี่ยยิงระดับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ field goal แบบนี้นะครับไม่ว่าในอนาคตเนี่ยลอนโซบอลที่มีกระแสข่าวลือการเทรดเนี่ยจะอยู่หรือจะไปก็ตามครับแต่ทีมของพวกเขาถือว่ามีอนาคตมากๆครับและสำหรับเกมหน้าครับพวกเขาจะได้พัก
ค่ะ อืม
หนึ่ง วันนะครับก่อนที่จะเดินทางไปเยือน
อือฮึ
Portland Trail Blazers ในเช้าวันพุธ เก้าโมงนะครับรอชมกันครับในฝั่งของ แอล เอ Clippers ครับในเกมวันนี้เนี่ยโอ้โหไม่ไหวจริงๆครับพลังในการต่อสู้ต่างๆเนี่ย
อืม
แทบจะไม่มีเลย หลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยไทรอนลูเนี่ยออกมาเซ็งจริงๆนะครับเขาบอกว่าทีมของพวกเขาเนี่ยไม่มีความกระตือรือร้นในการเล่นเลยไม่ว่าจะเป็นเกมรุกเกมรับต่างๆเนี่ยสภาพรวมความเป็นทีมเนี่ยไม่ดีเลย
นั่นน่ะสิคะ อืม
เช่นเดียวกับทางคาวายเลเนอร์ดครับเขาบอกเลยว่าทีมของพวกเขาตอนนี้มีปัญหาครับเรื่องการความพยายามในการเล่น เรื่องความสม่ำเสมอในการรักษามาตรฐานในการเล่นของทีมตัวเองครับตอนนี้คือปัญหามากๆ
อือฮึ
ถ้าเกิดทีมเนี่ยต้องการจะไปจนถึงลุ้นคว้าแชมป์เนี่ย พวกเขาต้องแก้ไข สอง จุดนี้อย่างยิ่งครับ เราต้องมาติดตามชมกันครับก่อนเส้นตายการเทรดวันที่
ค่ะ
ยี่สิบห้า มีนาคมนี้ทีมของพวกเขาจะหาผู้เล่นคนไหนมาเสริมได้หรือเปล่า เราต้องมารอลุ้นกันอีกทีหนึ่งและสำหรับเกมหน้าครับพรุ่งนี้ก็ต้องเหนื่อยกันอีกแล้วครับเป็นการแข่งขันแบบ
ค่ะ
สอง วันติด ต้องเจอกับ Dallas Mavericks แปดโมงเช้านะครับพรุ่งนี้ทีมกำลังร้อนแรงเลยนะครับ Dallas Mavericks ถ้าเกิดเพื่อนๆจำได้เนี่ยในช่วงเกมการเจอกันล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โห
อ่าฮะ
แอล เอ Clippers โดนขยี้เละเทะเลย ถ้าเกิดฟอร์มแบบนี้เนี่ยสงสัยพรุ่งนี้จะเละเทะกว่าเดิมอีกไหมครับเนี่ยต้องมารอชมกันนะครับ
นั่นน่ะสิคะ
ก่อนที่จะจากกันวันนี้ครับ
ค่ะ
จัดให้ตามคำขอครับ Top Play of the Day ครับ วันนี้ให้สาม
อือ
Play แล้วกัน เรามาเริ่มที่ Play แรกนะครับ Boston Celtics ครับ โดย Jeff Teague ครับ จังหวะนี้พยายามเลี้ยงหาช่องทางครับ
อือฮึ
แล้วก็ป้อนบอลให้กับโรเบิร์ตวิลเลียมครับ จังหวะนี้เนี่ยผู้เล่นของ Houston Rockets ถึง สาม คนนะครับ เอาโรเบิร์ตวิลเลียมไม่อยู่จริงครับ
อ่าฮะ
แกจับยัดห่วงตุ้มเลยครับโอ้โห
อืม
ยัดเยียดความปราชัยครั้งที่ สิบหก ติดต่อกันนะครับ เป็นเกมที่ สิบหก ติดต่อกันของ Houston Rockets ครับ ตอนนี้สภาพไม่ไหวจริงๆครับ Rockets ตอนนี้
แย่จริง
เราไปต่อที่พลังของ Ant-Man อีกครั้งหนึ่งครับแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดครับ
ค่ะ
draft อันดับหนึ่งของ Minnesota Timberwolves วันนี้เขามีเกมที่ดีมากๆครับการยิงสาม
อ่าฮะ
คะแนนก็ดี แต่จังหวะนี้ครับคือการลากเข้าไปแล้วก็สร้างจังหวะพลังในการยัดห่วงของตัวเองครับ เพื่อนๆดูนะครับ โอ้โห เลี้ยงหาพื้นที่ครับ เสร็จแล้วสปริงครับ พลังข้อเท้านี่สุดๆ จริงๆ แล้วก็ง้าง
พลัง draft อันดับหนึ่งอะ
โอ้โหง้างเข้ามานี่อัดตู้มลงมานี่ลูกหนักจริงๆครับ
อืม
เขากลายเป็นผู้เล่นคนที่สองนะครับในประวัติศาสตร์ของทีม Timberwolves ครับที่สามารถทำระดับอย่างน้อย สามสิบ แต้มด้วยการยิง สาม คะแนนลงในเกมเดียวถึง ห้า ลูก อีกคนหนึ่งที่เคยทำได้ครับนั่นคือแซค ลาวีน ปัจจุบันนี้คือชิคาโกบูลส์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
อ่าฮะ
เรามาปิดท้ายกับ play ทีเด็ดของเกมวันนี้ครับนั่นคือแจ็คสันเฮของ New Orleans Pelicans ครับจังหวะนี้แบรนดอนอิงแกรมเนี่ยเห็นแจ็คสันเฮ
อือฮึ
roll ออกไปปุ๊บดีดบอลไปให้เลยครับจังหวะนี้โอ้โหปั๊มขึ้นไปยัดใส่เรจี้แจ็คสันกระเด็นกระดอนออกไปเลยครับ
โอ้โห
หนักหน่วงสวยงามมากๆ แต่ที่ไม่ควรเอาเยี่ยงอย่างนะครับนั่นคือจังหวะพอยัดเสร็จไปแล้วคึกไปนิดนึงครับ ไปไปถากถางคู่ต่อสู้นิดนึงครับ แบบนี้โดนฟาวเทคนิคทันทีครับ แต่ถ้าเกิดเอาเฉพาะ play สวยๆเนี่ยจังหวะนี้แจ็คสันเฮเทพจริง
อืม
ๆ
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆคะประทับใจผู้เล่นคนไหนคอมเมนต์ลงมาคุยกับพวกเราทั้งสองคนที่ด้านล่างได้เลยค่ะแต่ถ้าจะให้เท่นะคะคอมเมนต์ด้านหลังเนี่ยมีโลโก้ Rookie ของพวกเราเนี่ยจะยิ่งเท่นะคะมาเป็น team member ของพวกเราทั้งสองคนค่ะขอบคุณทุกคนมากๆนะคะพวกเราทั้งสองคนเนี่ยดีใจมากๆที่เพื่อนๆเนี่ยมาร่วมเป็น team member กับพวกเราค่ะนึกถึง เอ็น บี เอ นึกถึง เอ็น บี เอ Mania นะคะวันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ